ดีค่ะ
ค่ะ
<laughs> วันนี้หนูจะมาทำอะไรคะ
มา คูณพื้นเพลงค่ะ
มาร้องเพลงสูตรคูณเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห หนูเป็นเจ้าหญิงเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ผมยาวเลยเอาเงยหน้าขึ้นไหนท่องสูตรคูณให้แม่ฟัง
หูคูณพื้นเพลง มาเลยและทองอย่ามัวนิ่มยองไม่ท่องก็ลืมลืมลืมมาเลยมาฟังเขาสิ ห้องไปเร็วไว2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 12 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10เป็น20 2 11เป็น22 2 12เป็น24 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 3 10เป็น30 3 11เป็น33 3 2เป็น36 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 4 10 4 10 41เป็น44 42 48 5 1 5 5 2 15 3 15 4 25 5 15 5 6 30 7 35 5 8 44 9 45 10 50 51เป็น55 52เป็น60
โอเค เย้ตบมือให้ตัวเองหน่อย